ไม่ได้ใช้แทนตัวนี้เหรอ
ที่ทำงาน
อ้าวจริงเหรออ้าว
เอ่อที่ทำงานขอเปลี่ยน
โอเค อันนี้ให้ให้ลูกนะครับ
พี่ผู้หญิงไม่เอาด้วยเหรอ
อ่าเป็นที่ทำงานที่ผมทำประจำ
อ๋ อ เอาสีอะไรครับ
เอาให้มันจบจบไป
เอาสีขาวนะ
เอ่ออยู่
โอเคแกะเองเขาของเก่าน้องใช้
ที่อยู่ที่ทำงาน
iPhone ไหม
ที่
โอเคงั้นทำ ไอ ดี ไอ ดี เดิมได้เลยมาจากไหนกันครับ
ใช่
นวมินทร์นะโอเคสุขาหนึ่งเหรอเฮ้ยคุยกันหรือเปล่าใช่ไหมเราคุยกันเมื่อวานใช่ไหมโอเคบอกให้มาได้ใช่ไหมจัดไปแกะเองเลย
เออเขามาเปิด
ดึงเลยดึงเลย
อยู่นะ
ใช่ครับ
แผน ในบริษัทปูน
มาหมุนเลยเดี๋ยวติดฟิล์มให้ก่อน ทำเองเนาะให้ให้ลูกทำเองได้เลยนะ ไอ ดี เดิมได้เลยเพราะว่าใส่ย้ายข้อมูลได้เลยเดี๋ยวติดฟิล์มทำเคสให้ก่อน โอเคผ่อนเบาด้วยผ่อนเร็วด้วยไม่ใช่ผ่อนเบา <laughs> โอเคครับให้ลูกให้ลูกไม่ใช้เอง
เอาแล้วพี่ไม่เปลี่ยนเหรอพี่ผู้ชายก็ไม่ไหวแล้วนะโทรศัพท์อ่ะ
ไหนเดี๋ยวผมไปซื้อผมมีสองเครื่อง
โอเคโอเค อ่ะไปเดี๋ยวผมติดฟิล์มให้ก่อนอ่ะติดฟิล์ม
แหลมทองเทเลโซน ไอโฟนฟรีดาวน์ผ่อนมือถือแปดริ้วฟรีดาวน์ไอโฟนเดียวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดียว